ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้ที่มาที่ไปเห็นข้าวอร่อย หุงแล้วหอมฟุ้งเลยเนาะ ไม่ได้ไม่เคยกินยี่ห้อ เคยกินแต่ไม่เคยเอาข้าวข้าวขาวหอมมะลิมาเนาะ นะข้าวขาวหอมมะลิดูไอ้ตัวนี้ ยุ่งไปทุกเรื่องเลยนะเห็นปะอือหือข้าวหอมมะลิอือหือ อืมแล้วก็จะมีข้าวแกงนี่แม่นิ่มกินข้าวแกง ว่ามีตัวก่อกวน ย้ายที่ทำการ นะ เนี่ยอร่อยมาก เขาเรียกว่าแกงมะระ มาแล้วตัวก่อกวนอืม แกงมะระโน่อร่อย จะกินปลาหาปลาตัวเองไม่เจอ ปลาตัวเองก็ นี่ ต่างคนต่างจะกิน ทีเราไม่กินเขาก็ไม่กินอันนี้อ่ะ อ่ะ ไม่กิน ปลา จะมากินแกงมะระ เออเนี่ย บางเอาขาหนีบไปใช่ปะเออ ขาหนีบไว้ไม่ให้ขึ้นมา อร่อยมากเลยมีคุณค่า ทางด้านอาหารเยอะเลย นี่คนที่เขาเป็น มะเร็งหรือไม่เป็นก็กินป้องกันเอาไว้มะระเนาะ ที่จริงเขาบอกว่ามะระขี้นกเนาะแต่นี่เป็นมะระใหญ่ก็มะระใช้ได้หมดแหละ แล้วก็เป็นไฟเบอร์ด้วยมันช่วยหลายอย่าง และอีกอย่างที่ดีต่อใจมากเลยก็ต้องอวยพรให้กับตัวเองว่าสุขภาพแข็งแรงตอนตอนทานข้าวก็สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยร่างกายเราก็ จะไม่เป็นอะไรเลยวันนี้ซื้อมา สองอย่าง แกง มีแกงมะระ อืม แล้วก็แกงกะทิอีกอย่างอืมก็อร่อยทั้งสองอย่างอะค่ะถุงละสามสิบบาทเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อืมขอบคุณมากเพื่อนๆ